สวัสดีครับวันนี้ก็มาที่ Seattle ที่อเมริกาครับ ตอนนี้เราก็มารอขึ้นรถไฟนะครับ
Please stay behind the yellow line.
และนี่คือ Starbucks Reserve ที่แรกของโลกนะครับ อยู่ที่ Seattle นี่เองนะครับผม
Please stand behind the yellow line until the train stops. Open doors to leave train.
อือหือ ไม่มีความปลอดภัยเลยครับ โอ้โห อากาศดีมากนะครับวันนี้ สุดยอดเลย ต่อไปนะครับเราก็จะมาที่ตลาดชื่อดังของที่นี่นะครับผม ก็ตามที่เห็นเลยครับ คนเยอะมาก เดินเข้ามา คล้ายๆที่ไทยครับผม อาหารเยอะมากเลยครับผม โอ้โห นี่เฮียเล่นใช้ได้เลยครับ เอาเราออกมาตากแดดนะครับ อืม อย่างร้อนเลยครับ นึกว่าอยู่ที่ไทยเลยนะเนี่ย มาถึงที่ Starbucks ที่แรกของโลกนะครับ โอ้โห งามไส้ครับคนเยอะมาก ซึ่งผมก็ยอมแพ้ครับ ก็จะไปอีกวันหนึ่งนะครับผม ก็ติดตามได้ part สองครับ แล้วนี่ครับคนนี้ครับ ร้องเพลงเทพมากครับ อันนี้คือ gum wall นะครับ อันนี้ขึ้นชื่อครับ โอ้โห เชื้อโรคเลยนะครับผม หลอกหลอกหลอก เรามาที่ ต่อมานะครับเราก็จะมาที่พิพิธภัณฑ์เครื่องบินครับ ถ้าเกิดคนชอบเครื่องบินเนี่ยก็น่าจะชอบที่นี่นะครับ ซึ่งผมก็ ชอบครับผม ก็เลยมาที่นี่ครับ อ่าครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ เข้าไปในพิพิธภัณฑ์เครื่องบินแห่งนี้นะครับ ก็นี่คือเครื่องบินนะครับ ครับเราเข้ามานะครับ ก็ต้องเสียค่าเข้านะครับ คนละ ยี่สิบห้า ดอลลาร์หรือประมาณ แปดร้อย กว่าบาทครับผม นี่ครับ อันนี้คือจุดที่สวยที่สุดของที่นี่มั้งครับ ตามความคิดของผมครับ คือตรงนี้นี่เอง อันนี้คือเครื่องบินตระกูลไรท์นะครับ เป็นเครื่องบินลำแรกของโลกที่บินได้นะครับ ครับ แล้วผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ดูไปเรื่อยๆครับ ข้างในนี้สวยครับ เรา เราลงมาข้างล่างนะครับ อืมอืมข้างในนี่เป็นเฮลิคอปเตอร์ครับ ในยุคเวียดนาม สงครามเวียดนาม ที่ขึ้นมาใหม่นะครับ อืม อืม
See if trying to find an elevator.
แล้วก็ได้ที่นี่ครับผม เรามาที่สงครามโลกครับอันนี้สองครับ อันนี้สงครามโลกครั้งที่หนึ่งครับ เราจะไปที่สองก่อน นี่อือหือ อืม อืม เล่นเกม แต่เสียดายที่เราเดินกันไม่ครบนะครับ เพราะว่าผมไม่มีเวลาเดินครับ ต้องไปที่อื่นนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาที่แลนด์มาร์คของที่ Seattle ครับ ชื่อว่า Space Needle ครับ เป็นหอคอย ที่เราสามารถเห็นทุกอย่างของที่นี่ได้จากมุมสูงนะครับผม แต่ผมไม่ได้ขึ้นไปนะครับ เพราะคนเยอะแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลา ก็นี่ก็เข้ามาดูของที่ระลึกครับ ข้างในคนเยอะมากครับ คนต่อแถวขึ้นหอคอยที่นี่ครับ ต่อไปนะครับเราก็จะไปหาของกินครับ เพราะตกเย็นแล้วครับ หิวมากๆเลยครับ ก็วันนี้ก็จะไปร้านเฝอนะครับ เพราะว่าร้านอื่นปิดกันเกือบหมดแล้วครับ เพราะว่ามันเย็นมาก ร้านที่นี่ปิดกันค่อนข้างเร็วนะครับ หลังจากกินเฝอแล้วนะครับ เราก็จะไปกินของหวานกันนะครับ นี่ที่ร้าน Happy Lemon ครับ ผมก็สั่งน้ำมะม่วงมานะครับ อร่อยมากเลย ก็อย่าลืมชม part สองกันนะครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ